ไปที่เรื่องของกินกันบ้างนะครับ ชาวจังหวัดศรีสะเกษร่วมโหวตขนมเซาอังให้เป็นเมนูอาหารรสชาติที่หายไปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นางสาวขนมนัทรอดบุญธรรมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับ ได้เป็นประธานพิจารณารับรองผลโหวตเมนูเพื่อประกาศให้เป็นรสชาติที่หายไปหรือ The Lost Taste ของจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่รับเมนูอาหารท้องถิ่นให้คณะกรรมการได้ร่วมพิจารณาคัดเลือกทั้งประเภทคาว อาหารหวานและอาหารว่างครับ โดยจากการพิจารณาของคณะกรรมการคัดเลือกเมนูอาหารถิ่น ประเภทอาหารคาวมีผู้สนใจส่งเข้าคัดเลือก เก้า เมนู ผ่านการพิจารณา สาม เมนูได้แก่ แกงหยวกกล้วยไส้ไก่ แกงบอนไส้ขามดแดง แล้วก็ป่นไก่บ้านใส่งา ประเภทอาหารหวานนะครับ มีผู้สนใจส่งเข้าคัดเลือก หก เมนู ผ่านการพิจารณา สาม เมนูได้แก่ ขนมข้าวปาดข้าวโพด ลอดช่องกะทิใบเตย และเครือตดหมูตดหมา เคยได้ยินไหม
ไม่เคยได้ยินเลยครับที่พูดมาชื่อทั้งหมดเนี่ยได้ได้น่าจะรู้จักแค่ประมาณหนึ่งหรือสองรายการเท่านั้นเอง
อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมทำความรู้จักกันไปนะครับ
ครับ
และข้าวพองตำกล้วยน้ำว้าสุกงอมนั่นเองครับ ประเภทอาหารว่างมีผู้สนใจส่งเข้าคัดเลือก ห้า เมนู ผ่านการพิจารณา สาม เมนู ได้แก่ขนมเนียน ขนมเซาอัง แล้วก็อันซอมกระบ้อง หรือว่าข้าวต้มด่าง
อืม
ซึ่งผลการโหวตของชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จากทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบ โหวตผ่านระบบออนไลน์ปรากฏว่า ขนมเซาอังครับ ได้รับคะแนนสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก โหวต รองลงมาเป็นแกงหยวกกล้วยใส่ไก่ ได้ หนึ่งร้อยหกสิบหก โหวต แล้วก็แกงบอนใส่ไข่มดแดง หนึ่งร้อยสามสิบ โหวตด้วยกันนะครับ จึงถือว่าขนมเซาอังได้ผ่านการโหวตให้เป็นเมนูอาหารรสชาติที่หายไป The Lost Taste ของจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้โห ใครไม่เคยได้ยินเมนูอะไรเนี่ย มุ่งไปที่ศรีสะเกษเลยนะตอนนี้
ครับผมคือแต่ละชื่อเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่พี่บุ๊กบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าเครือตดหมูตดหมาเนี่ยอยากรู้มากเลยว่ามันอาหารเป็นประเภทไหนนะครับเป็นขนมหรือเป็นอะไรยังไงนะครับ
อืม เออ ครับ
ก็ใครที่อยู่ในพื้นที่นั้นลองรับประทานกันดูแล้วเราก็จะนำเสนอเมนูเด็ดเมนูรสชาติที่หายไปหรือว่า The Lost Taste ของแต่ละจังหวัดต่างๆมันนำเสนอเรื่อยๆนะครับ
บางอย่างเนี่ยคุณอากิระก็ไม่แปลกหรอกที่เราจะไม่เคยได้ยินเพราะว่าเขาใช้คำว่ารสชาติที่หายไปของจังหวัดก็หมายความว่าจังหวัดเนี่ยก็แทบจะอาจจะลืมเลือนไปแล้วว่ามันเคยสำคัญ
ครับ อ่า
ทีนี้เนี่ยพอ The Lost Taste มาเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นความสำคัญว่าเมนูเหล่านี้ควรอนุรักษ์เอาไว้นะ
ครับ
และเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของจังหวัดนั่นเอง
อ่าใช่เพราะว่าบางส่วนต้องยอมรับว่าเรื่องของกรรมวิธีหรือว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยอาจจะทำยากไม่เหมือนสมัยโบราณก็เลยห่างหายกันไปนะครับ
อืม ครับ เนาะ อืม ครับ